สวัสดีค่ะ Baan Porsche ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baan Porsche ค่ะ บ้านที่นำเสนอเรื่องราว ชีวิตในประเทศเยอรมนี การท่องเที่ยวประเทศต่างๆ และที่สำคัญการพยากรณ์ค่ะ จะสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ ปอจึงได้เตรียมของขวัญชิ้นพิเศษ ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไว้ให้ทุกคนค่ะ นั่นก็คือการพยากรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของทั้ง สิบสอง ราศี เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หรือเป็นคำแนะนำในตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ทุกคนได้ลองฟังกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ Baan Porsche อี พี สอง พักผ่อนแบบไหน ชาร์จแบตเตอรี่ชีวิตได้ยอดเยี่ยมที่สุด การพักผ่อนมีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการนอนอยู่ที่บ้านเพื่อดูทีวีอยู่กับครอบครัวหรือคนรัก หรือเป็นการพักผ่อนแบบท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆ หรือเลือกพักผ่อนในแบบที่คุณชอบและทำให้รู้สึกดี Baan Porsche อี พี สอง ขอแนะนำการพักผ่อนแบบชาร์จแบตพลังงานชีวิต ให้คุณได้ฟื้นฟูพลังกายพลังใจกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข นั่นก็คือการพักผ่อนที่ทะเลค่ะ เนื่องจากทะเลประกอบไปด้วยธาตุพลังงานที่ดีที่สุดคือดินน้ำลมไฟครบทั้งสี่ธาตุซึ่งเป็นธาตุก่อเกิดพลังงานของมนุษย์ ดินคือทราย น้ำคือทะเล ลมคือลม ไฟคือแสงแดด เหล่านี้ช่วยล้างพลังงานลบที่ทำให้เราไม่สบายใจ ขุ่นมัว หรือรู้สึกไม่มีความสุข ให้เรารู้สึกดีขึ้น พร้อมกับทำให้เราได้ชาร์จแบตพลังงานชีวิตใหม่กลับมาใช้ชีวิตได้ดีมีความสุขมากกว่าเดิมส่วนใครที่อยากชาร์จแบตเตอรี่ชีวิตที่ทะเลแต่ไม่มีเวลาไป วันนี้เรามีคลื่นเสียงทะเลจากประเทศกรีซหมู่เกาะเกรธามาให้ฟังกันค่ะช่วงพยากรณ์กับปอในตาราง สิบสอง ราศีนี้ Baan Porsche ใช้การทำนายแบบโหราศาสตร์ทางตะวันตก ท่านที่เข้ามาฟังการทำนายขอให้เทียบวันเกิดและเดือนเกิดจากตาราง สิบสอง ราศีนี้ได้เลยค่ะ ราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม ในช่วงต้นปีมกรากุมภามีนานั้น คุณจะมีภาวะการเครียด ความเศร้าหมอง ความวิตกกังวล และมีภาวะการหดหู่ใจ และในช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่ามีภาวะที่แข็งกร้าวเกิดขึ้นในจิตใจของคุณ ทำให้คุณต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหาต่างๆ แบบยอมหักไม่ยอมงอ ซึ่งทำให้มีผลกระทบไปจนถึงเดือนเมษา ทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกว่าคุณมีทัศนคติที่แตกต่าง ไม่เข้าพวกกับคนอื่น ซึ่งปอขอแนะนำว่าในช่วงต้นปีที่กล่าวมานี้ ให้คุณหากิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย มีความสุข ไปทำบุญหรือปฏิบัติธรรม ซึ่งจะทำให้คุณคลายเครียด คลายความวิตกกังวลในจิตใจ ทำให้จิตใจของคุณแข็งกร้าวน้อยลง รวมไปจนถึงทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น ในเดือนพฤษภามิถุนาเป็นต้นไป ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ทุกอย่างจะลงตัวสมดุลมากขึ้น จะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นในชีวิตคุณ แต่หากก่อนหน้านี้คุณเคยกระทำสิ่งใดไว้ในด้านที่ไม่ดี คุณก็จะถูกตัดสินตามเหตุและผลที่ถูกต้องเช่นกัน เดือนที่คุณมีความสุขนั่นก็คือเดือนกันยาและตุลา เป็นเดือนที่เฉลิมฉลองความสุขความสำเร็จ ในครอบครัว กับคนที่คุณรัก หรือกับญาติพี่น้องกับเพื่อนสนิท ญาติมิตรเก่าๆ หรือคนที่ไม่ได้เจอกันมานาน จะได้มาเจอกันในช่วงนี้ และทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น ส่วนเดือนที่ดีเกี่ยวกับการงานคือเดือนสิงหา ตุลาและพฤศจิกา ในเดือนสิงหานั้นหากคุณมีการไปเรียนต่อเพิ่มเติม หรือเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆ หรือทำการลงทุนใหม่ๆ หรือเกี่ยวกับทางด้านการพยากรณ์ โหราศาสตร์ มายากล จิตวิทยาต่างๆ จะเป็นผลดีกับตัวคุณ ในเดือนพฤศจิกายนนั้น คุณจะมีแรงกระตุ้น แรงหนุนในจิตใจ มีไฟในการทำงาน และคุณมีความกระตือรือร้นสูง ในขณะนั้นคุณจะมีงานให้ทำมากกว่าสองอย่างขึ้นไป ซึ่งคุณทำได้ดี มีความสุขและสำเร็จ เดือนธันวาสิ้นปีนั้น เป็นเดือนแห่งความสำเร็จในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะประกอบกิจการงานอันใดก็ตามแต่ประสบความสำเร็จ คุณอาจจะได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือสอบได้งาน หรือได้ในสิ่งที่คุณหวังตั้งใจ ถือว่าเป็นข่าวดีส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคุณค่ะ ส่วนเรื่องการเงินของคุณนั้นไม่โดดเด่น และหากผ่านช่วงต้นปีที่กล่าวมาข้างต้นได้ การเงินของคุณนั้นจะไหลลื่นตลอดไม่ติดขัด Baan Porsche ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิป ทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่านนะคะ ให้ท่านเปี่ยมล้นไปด้วยกำลังกายกำลังใจและความสุขเกิดขึ้นตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ถ้าถูกใจกดไลค์ ถ้าใช่กดติดตามค่ะ ถ้าไม่พลาดเรื่องราวดีๆสำคัญ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ